Hello everyone, welcome back to the channel วันนี้เรากลับมาพร้อมกับสกูตเตอร์สายแอดเวนเจอร์สุดเท่ที่บอกเลยว่าทั้งหล่อดุดันและพร้อมลุยในทุกสภาพถนนนี่คือรีวิวเต็มของ 2025 Honda ADV 150 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ Honda ปรับปรุงทั้งดีไซน์ สมรรถนะและความสะดวกสบายให้เหนือขึ้นอีกระดับ ปีนี้ Honda ADV 150 กลับมาพร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแรงกว่าเดิม แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ ADV Series เอาไว้อย่างครบถ้วนเริ่มจากภายนอกตัวรถที่ถูกออกแบบให้มีเส้นสายเฉียบคม โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED คู่ดีไซน์ใหม่ที่ให้ลุคสปอร์ตดุดัน พร้อมไฟ DRL แบบแถบยาวที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมือนรถบิ๊กสกูตเตอร์ระดับสูง ตัวแฟริงด้านหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นช่วยลดแรงลมได้ดีเมื่อขี่ทางไกล กระจกบังลมปรับได้ 2 ระดับเพื่อเพิ่มความสบายในการขับขี่ ส่วนตัวถังยังคงใช้แนว Adventure Urban ที่ดูบึกบึนมีระยะความสูงใต้ท้องรถ 165 มิลลิเมตร ซึ่งมากพอที่จะพาลุยทางขรุขระหรือถนนลูกรังได้อย่างมั่นใจ ล้อหน้าขนาด 14 นิ้ว และล้อหลัง 13 นิ้วมาพร้อมยางแบบกึ่งออฟโรดเพิ่มการยึดเกาะถนนทั้งในเมืองและนอกเมือง เมื่อพูดถึงสมรรถนะ 2025 Honda ADV 150 ใช้เครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 157 cc 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้พลังสูงสุด 16 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 14.7 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที เครื่องยนต์รุ่นนี้ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลแต่เร้าใจเมื่อเปิดคันเร่ง เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและออกทริปไกล ระบบเกียร์เป็นแบบ CVT พร้อมระบบ Idling Stop ที่ช่วยประหยัดน้ำมันในช่วงติดไฟแดงได้ดี และยังมาพร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI ที่จ่ายเชื้อเพลิงอย่างแม่นยำให้อัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 42 กิโลเมตรต่อลิตร เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขี่สนุกแต่ยังประหยัดแบบสุดๆ โช้คหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิกขนาดแกน 33 มิลลิเมตร ส่วนโช้คหลังใช้แบบคู่จากแบรนด์โชว่าพร้อมซับแท้งแรงดันน้ำมันแยกเพิ่มความนุ่มและการทรงตัวที่ดีแม้ขี่บนถนนขรุขระ ความพิเศษของ ADV 150 คือการรวมเทคโนโลยีจากรถบิ๊กสกูตเตอร์เข้ากับความคล่องตัวของรถคลาสเล็ก หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital LCD ขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วระดับน้ำมันอุณหภูมิและระบบแจ้งเตือนต่างๆ ระบบ Smart Key พร้อมฟังก์ชัน Answer Back และ Immobilizer เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดถังน้ำมันจุ 8 ลิตร สามารถวิ่งได้ไกลเกิน 300 กิโลเมตรต่อถังเบาะนั่งมีความสูง 795 มิลลิเมตร แต่ดีไซน์ให้แคบด้านหน้าทำให้ผู้ขี่สูงไม่มาก ก็ยังสามารถวางเท้าได้สบาย ตัวเบาะนั่ง2ตอนพร้อมพนักพิงผู้โดยสารเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล อีกหนึ่งจุดขายของ 2025 Honda ADV 150 คือระบบเบรกที่จัดเต็มโดยใช้ดิสเบรกหน้า 240 มิลลิเมตรและหลัง 220 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS หน้าหลังมั่นใจได้ทั้งในเมืองและเวลาลุยต่างจังหวัด การขับขี่จริงให้ feel ที่มั่นคงพวงมาลัยเบาเข้าโค้งนิ่ง แม้ใช้ความเร็วสูงก็ยังรู้สึกควบคุมง่าย น้ำหนักตัวรถเพียง 133 กิโลกรัมเท่านั้นทำให้การพลิกเลี้ยวคล่องกว่าที่คิด เหมาะกับคนที่อยากได้รถแนวลุยแต่ไม่หนักจนเกินไป ตัวท่อไอเสียออกแบบใหม่ในสไตล์แอดเวนเจอร์ดูเท่และมีเสียงนุ่มลึกให้ความรู้สึกแข็งแกร่งตั้งแต่แรกสตาร์ท จุดเด่นอีกอย่างคือพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่มีขนาดใหญ่ถึง 27 ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ 1 ใบพร้อมของใช้อื่น ๆ และยังมีช่องชาร์จไฟ USB Type C ในกล่องคอนโซลหน้า เพื่อให้คุณชาร์จมือถือระหว่างทางได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ Honda ยังเพิ่มระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติเมื่อจอดในที่มืด และระบบเบรกมือ Parking Brake สำหรับเวลาจอดบนทางลาดชัน ซึ่งถือเป็นฟีเจอร์ที่หาได้ยากในรถสกูตเตอร์ระดับนี้ 2025 Honda ADV 150 ไม่ได้มาเพียงแค่ความหล่อเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมความสามารถรอบด้านที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตในเมืองและการท่องเที่ยว ตัวรถใช้เฟรมเหล็กที่ออกแบบใหม่ให้แข็งแรงแต่เบากว่าเดิม ทำให้ขี่มั่นคงแม้บรรทุกสัมภาระมาก ตัวระบบกันสะเทือนหลังสามารถปรับ preload ได้หลายระดับ จึงรองรับน้ำหนักได้ดีทั้งขี่คนเดียวหรือสองคน การกระจายน้ำหนักหน้าหลังถูกปรับให้สมดุลกว่าเดิม ทำให้ควบคุมได้ง่าย และลดอาการหน้าดื้อเวลาเข้าโค้ง ในส่วนของราคานั้น 2025 Honda ADV 150 เปิดตัวในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 120,000 บาทสำหรับรุ่น ABS และคาดว่าจะมีรุ่น Smart Key ธรรมดาราคาประมาณ 110,000 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีหลักคือแอร์ดงดำ เทาแมตต์ ขาวมุกและน้ำเงินเข้มซึ่งแต่ละสีให้คาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันไป ทั้งลุยเท่และพรีเมียมตามสไตล์ของผู้ขี่ สรุปแล้ว Honda ADV 150 ปี 2025 คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ต้องการสกูตเตอร์ที่ใช้งานได้จริงในทุกสภาพถนน ด้วยดีไซน์ที่เท่แบบรถแอดเวนเจอร์ เครื่องยนต์แรงแต่ประหยัดฟีเจอร์จัดเต็มแบบรถบิ๊กสกูตเตอร์ในราคาระดับกลาง เป็นรถที่ขี่ได้ทุกวันแต่ยังพาเราออกไปผจญภัยในวันหยุดได้อย่างสนุก ถ้าคุณคือคนที่อยากได้รถที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมือง มีความอเนกประสงค์และดูดีในทุกมุมมอง Honda ADV 150 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่คือรีวิวฉบับเต็มของ 2025 Honda ADV 150 ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จาก Honda Yamaha Vespa Royal Enfield และแบรนด์อื่น ๆ อีกมากมายขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ